สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป ทักทาย FC ช่วงบ่ายบ่าย บ่ายสองพี่น้องบ่ายสองครึ่ง ยายบลกินข้าวเที่ยงเลย ข้าวเช้านั่นละข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงข้าวแลงข้าวบ่ายนี่ละ ส้มตำคือเก่าละพี่น้อง ส้มตำผักสายบัว ผักไหลบัว ส้มตำผักไหลบัวแล้วก็มีผักหลายๆอย่าง ก็บอกเขาไป กระถินแก่ แล้วก็ พริกกล้วย แดดแห้งครับ ไปตลาดประทายมาไปซื้อ ของไปเอาปลาร้าบดมาไว้พี่น้อง พาแดดไปช่วงเที่ยง ตำหุ่ง ลม ทั้งขมทั้งเผ็ด ทั้งสวง ตำหุ่งน้ำไหลทั้งสมทั้งเผ็ดเลยที่บน ใบกระเทียม นอดกระเทียม นอดกระเทียมน้องตาม เขากู้หัวมันแล้ว กระถินน้อยกระถินแก่พี่น้อง บอกห้อยกับขนมเส้นสุดยอด เม็ดกระถินแก่ หวานไปกินอยู่ หลักบ้านท้อง บ้านโน้นไม่งามแซ่บ แล้วตำมะฮุงสู้กินแซ่บ ตำมะฮุงทอดเนี่ย แดดร้อนแต่ว่าหังดีมีลมหน่อย ตั้งอื่นกับฝน ฝนตกแน่อยู่ได้พี่น้อง พายุฤดูร้อน ฝนฤดูร้อน ทำดอกบักม่วง ครับมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินกันเด้อ บ่ายสองครึ่งได้ตอนนี้ ลูกสาว กับลูกเขย เอาปลาไปส่ง บ้านปี เอาไปส่งญาติเพิ่นซื้อ เพิ่นนั่นเพิ่น พอยายบนไปหว่านแหมา พ่อไผ เอาไปบ้านพ่อใหญ่ห้อมเตี่ย
บ้านนี้ บ้านนี้ โฮมเอ็ดอัน เอ็ดบ้าน เอ็ดครัวไหม
ผู้ใดอยู่นำแล้ว
บ่มี มีแต่สร้างอยู่บ้านก็เลยไปบ้านยายบุญ
ยายบุญอยู่บ้าน
อยู่
เราอยู่คอกงัวเด้
อยู่บ้าน
เอาไปบ้านแล้ว ต้องคม
ชม
ต้องเถอะ
เอี่ย
เขาจะมาเปิด
ฮู้แล้ว
ร้านขายปุ๋ย
กูถามมาแล้ว ว่าไปช่วยเขาอยู่บ่ล่ะ
ไปตดบ่เหยตามมาแล้ว ถามว่าเขาเลี้ยงเจ้าพ่อโจกบ่บ่ ไปกินหยังซ้ำ
เป็นอะไรจ้าง
บักที่ไก่
รถหนึ่งเหมือนเอาเฟอร์นิเจอร์ไหม เขามาจอดรถกระบะ
เมื่อนะเขาสิหาคนไปยกหรือ
มีตู้มีเตมีหยัง
เขาไปนั่งจักหน่อย ไปอ้าง
เป็นหยังอีก
แล้วตะไคร้
ไปแดกตีมือนะ
ยุ่งว่างเตาหอมเอา กระเทียมมาปอกด้วย ข้าก็มีอยู่ในถุง ไปล้างเอา
ก็บอกให้นั่งเล่น บ่ไปไหนบ่ลง
เมืองนั้นหนูขายของบ่วะ
ว่าจะเป็นเปล่าบ่นั่งเล่นบ่กินน้ำบ่กินหยัง แต่ว่านี่น้ำถือมาอยู่
เขาขายของอยู่บ่วะ
บ่อยู่
เขาโอนแล้วโอนเงินมาแล้ว เดี๋ยวพี่เอาให้ กันนะกับตา
แล้วถามหนู หนูมีหลายปี หนู แต่ว่าเอาเก็บไว้แล้ว แต่เมษา ขายหมดก่อนว่าดิ
แล้วเราเพียงเดียวคนย้อนๆมั้งเตอะทั้งเขาบอกแซมบ่ได้ เอากินหนูกับกินนกกับกินหนูกับกิน เหยียดดี
หนูเขียดปลาไหล
คนนี้เดียว
ปลาไหลนี่มันจะมีเอาไปขายหนูเอาเลย ขนมหวาน เอามา แต่ว่าป๊าดคือได้ตัวใหญ่แท้ ที่แรกเราดูว่าเขาไปเป็นจ่ายเลยสิจ่ายเงินก็เลยว่าจ่ายแล้วเป็นโอนมาให้แม่แล้ว
ก็บ่ทำอยู่ผู้ใดเป็นผู้สั่ง
เขาโทรบอกกันแล้ว
บ่ว่าโทรบอกนี่บุญนี่เด้อ มึงก็จังเอิ้นเรา
ไม่ใหญ่
อันนี้มึงเอิ้นมาใหญ่อยู่แล้วล่ะ
มันทำกับเรา
นี่มา แต่ว่าถือคนที่สั่งเนี่ย มึงต้องเอิ้นเขาลุง เขาก็เอิ้นกูยา เขาพาเมียเขาเอิ้นเขากูยาเห็นบ่ที่มันพาเมียมากินน้ำ
เออ
อะไรงวดนั่นน่ะรถอัน
กินน้ำ
ป้ายแดงอ่ะ
อืม
มึงเอิ้นเขาลุง ข้าวผัวมึงเอิ้นเขาลุงเขาป้า เอาเขา เขาเนี้ยเขาเอิ้น มึงกูแบบ งา
หนูเห็นในโครงไมโครจอดอยู่
เอาเขาบอกเดียน
โตคนมาได้
ข้างนอก
ใช่ครับวันนี้
มันไม่
มอไซค์ติมอไซค์บักหลายคันจอดที่น่ะ
รถกงรถเก๋งมันนั่น มันหันเบิดละรถเก๋งรถหยัง กิน
นี่ต้องเอาสูตรไม่ใช่นี่ เอาขนอันเขา ขนหมอนเอาผ้าห่มมาเฝ้าหลาน
มาไปโรงเรียน
ครู ครูโทรมาบอกว่าหลานโดดเรียนดูหลาย พาหลานมาโรงเรียนมานอนเฝ้าหลานไปโรงเรียนแม่ลาจะไปเฝ้าอีนี้เดี๋ยวนั้น
นอนเฝ้าเลย ผู้หญิงไปเฝ้าให้หยัง
มาไปโรงเรียนดีหลาย
ไปกับยามันแล้วมันไม่อยากจบนะ เปิดโทร
ตั้งประเดี๋ยวเนี่ย
บุมาบุม
ว่าต้องไป
เอาปลาแดก
ก็เลยนั่น
เอาปลาแดกที่มันมีสติกเกอร์หาวันฝูงหนึ่งด้วยแล้วเอาไป